คุณเป็นปรมาจารย์ที่ขึ้นสูงขึ้นหรือผู้แห่งแสงสว่าง เคล็ดลับในการทำให้แน่ใจว่าคุณได้รับประโยชน์สูงสุดจากของขวัญและความสามารถของคุณ คุณเป็นเจ้านายที่ขึ้นสูงหรือเป็นแสงสว่าง ถ้าคุณเปิดใจและทำใจให้ผ่องใส คุณควรจะสามารถบอกได้ว่าคุณเป็น
Ascended Master หรือ A Light Being
ตามชื่อที่บ่งบอกว่ามันมาจากเอสโตรที่ขึ้นคือคนที่ได้รับการยกออกจากเครื่องบินของโลกโดยปกติแล้ว โดยกำลังที่ดีบางอย่าง พวกเขามักจะถูกทำเครื่องหมายโดยทักษะพิเศษที่พวกเขาสามารถใช้เพื่อช่วยเหลือคนรอบข้างที่ยังคงอยู่บนโลก Ascension เป็นกระบวนการที่สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนได้ทุกจุดในชีวิตของพวกเขา หากพวกเขาได้เรียนรู้บทเรียนทางโลกทั้งหมดของพวกเขา แต่มันไม่ได้หมายความว่าคนคนหนึ่งได้กลายเป็น Ascension Master ขึ้นอยู่กับว่าพวกเขาขึ้นไปสูงเพียงใดด้วยการสั่นสะเทือนของพวกเขา พวกเขายังอาจเป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตอื่นๆอีกมากมาย เช่น ไกด์ทางจิตวิญญาณหรือนางฟ้า Light Being เป็นอีกประเภทหนึ่งของความเป็นอยู่ที่เกี่ยวข้องกับระดับที่แตกต่างกัน รูปแบบประถมศึกษาที่สุดเป็นที่รู้จักกันในชื่อว่า Starseed ซึ่งหมายถึงทุกคนที่จิตวิญญาณของตนในอวกาศและถูกส่งไปยังโลกเพื่อวัตถุประสงค์เฉพาะ มันไม่ได้จนกว่าจิตวิญญาณเหล่านี้จะลุกขึ้นผ่านการพัฒนาทางจิตวิญญาณของพวกเขาที่พวกเขาสามารถเป็นที่รู้จักกันในฐานะสิ่งมีชีวิตแห่งแสงสว่างในชีวิตนี้ หมายเหตุ เพียงเพราะคุณเคยเป็นแสงสว่างในชีวิตหนึ่งไม่ได้หมายความว่าคุณจะเป็นหนึ่งอีกครั้งโดยอัตโนมัติในชีวิตต่อไป กระบวนการนี้หมุนเวียนไปกับการประมวลกรรมของชาติก่อนเพื่อให้เหลือเพียงความรักที่บริสุทธิ์และคุณเชื่อมโยงกลับไปยังพลังงานแหล่งกำเนิด เมื่อเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น ตัวเบาจะสามารถทำงานได้อย่างเต็มที่และจะปีนขึ้นไปที่สูงขึ้นเรื่อยๆ ตามเส้นทางสู่การขึ้นสู่ระดับต่อไป ท่ามกลางสิ่งอื่นๆ นี่คือที่ที่เราเห็นว่าการเพิ่มการสั่นสะเทือนของเรากลายเป็นสิ่งสำคัญมากที่จะช่วยให้เราบรรลุเป้าหมายและจุดหมายปลายทางของเรา ไม่เป็นไรที่จะแบ่งปันแสงสว่างของคุณ หากคุณเป็นปรมาจารย์ที่ขึ้นสูงหรือเป็นผู้มีแสงสว่าง มันเป็นธรรมชาติที่จะมีพรสวรรค์และความสามารถที่มาจากแหล่งที่มาของพระเจ้าของคุณ คุณอาจจะคิดว่าทักษะพิเศษเหล่านี้เป็นเพียงสำหรับคุณ แต่ความเป็นจริง ก็คือการแบ่งปันกับคนอื่นๆ อาจเป็นรางวัลสำหรับทั้งสองอย่าง เมื่อเราสามารถแบ่งปันแสงที่เป็นเอกลักษณ์ของเรากับคนอื่นได้ เราก็จะขยายความรู้สึกของตัวเองและของพวกเขา มีหลายวิธีที่คุณสามารถแบ่งปันแสงสว่างของคุณได้ ไม่ว่าจะผ่านการสื่อสารส่วนตัวหรือการแบ่งปันความคิดบนสื่อสังคมออนไลน์ วิธีหนึ่งที่ฉันชอบแบ่งปันแสงสว่างของฉันคือการส่งพลังงานบวกออกไปในโลกบนโซเชียล นี่เป็นวิธีที่สนุกสำหรับฉันในการเขียนเพราะมันใช้เวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง และเวลาของฉันและคนที่สนองกับสิ่งที่ฉันพูดจะแรงโน้มถ่วงตามธรรมชาติไปยังโพสต์เหล่านั้น ถ้าไม่ทันทีแล้วในอนาคตเมื่อพวกเขาต้องการคำเหล่านั้นมากที่สุด แถมยังมีคนอื่นอยู่เสมอที่ต้องการความเมตตาเล็กน้อยเหมือนกัน ทำไมไม่ทำทั้งสองอย่างล่ะ รู้สึกดีได้รู้ว่าอาจมีใครบางคนกำลังอ่านสิ่งที่ฉันต้องการและต้องการความรู้ในเชิงบวก และถ้าพวกเขายังไม่โทรหา พวกเขาจะเร็วพอ ให้แสงสว่างของคุณส่องสว่าง ช่างแปลกอะไรอย่างนี้ เราทุกคนมีของขวัญพิเศษที่จะมอบให้ และเรามักจะลืมไปว่าสิ่งที่เราให้ชีวิตนั้นไม่ใช่แค่เพื่อตัวเอง แต่ยังเพื่อคนอื่นด้วย ในฐานะที่เป็นเจ้านายหรือแสงสว่างนั้น เป็นสิ่งที่สำคัญที่คุณต้องส่องแสงของคุณไว้ การทำเช่นนี้ คุณต้องมั่นใจว่าของขวัญที่คุณเก็บไว้และใช้ไม่ได้ถูกบดบังจากคนรอบข้าง คุณจะพบว่าเคล็ดลับต่อไปนี้มีประโยชน์ จงตระหนักถึงเจตนาที่ไม่ดีของคนอื่นรอบตัวคุณ หากใครบางคนมีเจตนาเชิงลบต่อคุณ นั้นอาจหมายความว่าพวกเขากลัวความสามารถหรืออิทธิพลของคุณที่จะนำแสงสว่างมาสู่โลกใบนี้ บางทีพวกเขาอาจไม่ต้องการให้รู้จักตัวเองมากขึ้นหรือตระหนักถึงความยิ่งใหญ่ของพวกเขา บางทีพวกเขาอาจไม่ต้องการคนช่วยเหลือพวกเขาในชีวิตหรือสุขสนาน บางทีพวกเขาอาจไม่ต้องการคนในชีวิตของพวกเขาที่กลัวพวกเขา บางทีพวกเขาอาจจะคิดว่าพวกเขาดีกว่าคนอื่นๆ และอยากให้ทุกคนรู้เชื่อสิ่งนี้ บรรทัดล่างคือ ถ้าใครบางคนมีเจตนาไม่ดีต่อคุณ มันอาจเป็นเพราะแสงของคุณส่องสว่างเกินไป นั้นทำให้พวกเขาหวาดกลัวในระดับหนึ่ง อย่าปล่อยให้คนอื่นทำให้แสงสว่างของคุณลดลงโดยการพูดโกหกว่าคุณดีแค่ไหน หากมีคนล้อเลียนคุณหรือพยายามที่จะเย้ยหยันคุณเกี่ยวกับ
Ascended Master หรือ A Being of Light
ควรจะเป็นที่ยอดเยี่ยมและยอดเยี่ยมแค่ไหน นั่นก็เป็นโอกาสที่ดีที่นั่นเป็นเพราะพวกเขาอิจฉาแสงชนิดที่ส่องจากคนคนนั้น จงถามพวกเขาว่าใครต้องการที่จะพูดไม่ดีเกี่ยวกับฉันและหรือเย้ยหยันความเชื่อของฉัน เห็นใจตัวเองบ้างก็ได้ ในฐานะที่เป็นความเห็นอกเห็นใจ คนทำงานเบาๆ และผู้รักษา เราเห็นอกเห็นใจผู้อื่นโดยธรรมชาติ และเรามักจะลืมที่จะแสดงความเห็นอกเห็นใจเช่นเดียวกันนี้กับตัวเอง ความเห็นอกเห็นใจเป็นของขวัญที่เราสามารถให้ตัวเองได้ทุกวัน เมื่อคุณรู้สึกน้อยใจหรือโกรธตัวเอง จำไว้ว่ามีความเห็นอกเห็นใจคนอื่นๆ ที่ตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกันกับคุณ อาจจะตกอยู่ในตอนนี้ คุณก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยเหมือนกัน การแสดงความเห็นอกเห็นใจต่อตัวคุณเองเป็นสัญญาณของความแข็งแกร่ง และแสดงให้เห็นถึงสติปัญญาของคุณ นอกจากนี้ยังเป็นขั้นตอนที่ถูกต้องสู่การระบุตัวตนที่ผิดและการแยกออกจากจิตใจอัตตา อย่าเอาอะไรมาเป็นส่วนตัว การใช้ของขวัญของคุณอย่างชาญฉลาดเป็นวิธีที่จะทำให้แน่ใจว่าคุณสามารถใช้ประโยชน์จากของขวัญของคุณได้มากที่สุด คุณมีหน้าที่ทางศีลธรรมที่จะแบ่งปันแสงที่ยอดเยี่ยมสวยงามและงดงามของคุณกับโลกใบนี้ โดยการแสดงความสามารถของคุณและแม้กระทั่งผ่านสื่อสังคมออนไลน์ ผ่านบัญชีนิรนาม คุณกำลังทำให้เข้าถึงความถี่ที่สูงขึ้น เพื่อให้คนอื่นสามารถเข้ามาและค้นหามายากลได้ด้วยตัวเอง คุณมาที่นี่อย่างเป็นอาจารย์ คุณคิดออกแล้ว เรารักคุณสุดที่รัก เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราเป็นครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ อาฮู โอโรราเรน เอกอัครราชทูตสหพันธ์กาแล็กติก ครับผม ฝากบทข้อความต่อไปด้วยนะครับผม หากข้าพเจ้าสื่อไปทำให้พี่ๆท่านฟังแล้วเกิดความไม่เข้าใจไม่กระจ่างแจ้ง กราบวิงวอนบรมครูครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ ประสิทธิเสริมเติมปัญญาให้กับตัวพี่ๆทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความเข้าใจกระจ่างแจ้ง เจริญสุขเจริญธรรมขอบพระคุณครับ